สื่อกัมพูชารายงานเฉพาะช่วงต้นเดือนธันวาคมมีชาวกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายแล้วมากกว่า 1,500 คนครับโดยสื่อของกัมพูชาอย่างหนังสือพิมพ์เกาะสันติภาพนะครับเขาได้รายงานเรื่องนี้เอาไว้โดยบอกว่าที่จังหวัดบันทายเมียนเจยบริเวณด่านปอยเปตมีชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมแล้วมากกว่า 1,500 คนซึ่งเป็นการเดินทางเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายนะครับอันนี้เฉพาะที่ถูกกฎหมายนะคุณผู้ชมที่ผิดกฎหมายอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากทางการของกัมพูชาโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้มีการปรับปรุงเรื่องของระเบียบการทำหนังสือเดินทางให้ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ยังคงเก็บค่าธรรมเนียมในการทำหนังสือเดินทางในอัตราที่เท่าเดิมนะครับนอกจากนั้นชาวกัมพูชาเหล่านี้ก็เดินทางผ่านทางเอเย่นที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับโดยบริษัทเอเย่นนายหน้าหาแรงงานทั้งในฝั่งไทยและกัมพูชาก็จับมือกันเพื่อที่จะช่วยเหลือแรงงานชาวกัมพูชาให้ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรานะครับแต่ในประเด็นนี้ดูมันขัดขัดขืนขืนกับสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาพูดว่าเศรษฐกิจในประเทศกำลังขยายตัวและต้องการใช้แรงงานของชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากทางฝั่งของกัมพูชานะครับนักวิเคราะห์เขาก็ได้ออกมาพูดบอกว่าแม้ว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาจะมีการขยายตัวก็จริงแต่แรงงานที่ได้รับประโยชน์ในการทำงานส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานที่บริษัทของจีนนำเข้ามาจากประเทศจีนเองส่วนถ้าหากเป็นแรงงานชาวกัมพูชาเข้าไปทำงานในไซต์งานที่จีนมาขยายการก่อสร้างต่างๆก็จะมีค่าแรงที่ถูกและไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพและที่สำคัญที่สุดก็คือการมาทำงานในประเทศไทยนั้นถ้ามาอย่างถูกกฎหมายก็จะได้มีการคุ้มครองสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลสามารถรักษาพยาบาลได้ตามสิทธิ์ที่นายจ้างได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับแต่ถ้าหากอยู่ในกัมพูชาค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดชาวกัมพูชาต้องควักเงินของตัวเองจ่ายถึงแม้จะเป็นโรงพยาบาลของรัฐก็ตามและคุณภาพในการรักษาพยาบาลนั้นมันก็แย่แสนแย่นะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้แรงงานชาวกัมพูชาพยายามดิ้นรนที่จะมาทำงานในประเทศไทยบวกกับซ้ำในประเทศไทยของเรากำลังจะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นนั่นก็เป็นเหตุผลทำให้ชาวกัมพูชายิ่งดิ้นรนเพื่อที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยบางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเอาบ้านเข้าไปจำนองกับธนาคารจนเป็นเหตุทำให้หลายคนที่เข้ามาในเมืองไทยและหารายได้ไม่เพียงพอต่อการส่งหนี้ธนาคารกำลังจะถูกยึดบ้านของพวกเขานะครับโดยการรายงานของหนังสือพิมพ์เกาะสันติภาพยังได้แจ้งต่อไปอีกว่าทางนายวันดารันผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบคนเข้าเมืองของด่านปอยเปตของกัมพูชาได้รายงานเอาไว้นะครับว่ามีแรงงานมากกว่า 1,543 คนเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาและทางนายวันดารันยังได้ขอร้องชาวกัมพูชาที่เดินทางไปทำงานผิดกฎหมายในประเทศไทยว่าได้โปรดเดินทางไปอย่างถูกกฎหมายเพราะการเสียเงินให้กับนายหน้าเถื่อนนั้นพอไปทำงานในประเทศไทยก็จะถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับและก็ส่งกลับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาสหลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้รายงานเรื่องนี้ออกไปนะครับชาวกัมพูชาหลายๆคนก็มาตัดพ้อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศตัวเองกับข้อมูลการรายงานของทางภาครัฐที่มันเป็นการรายงานแบบโคมลอยหาข้อมูลจริงอะไรไม่ได้และสิ่งที่มันเห็นอยู่คาตาก็คือชาวกัมพูชายังคงพยายามหลั่งไหลที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์โดยบอกว่าพอเขมรออกไปชาวเวียดนามก็หลั่งไหลเข้ามางานทั้งหมดในประเทศที่บอกว่า 99% น่ะก็มีแต่พวกเวียดนามเท่านั้นแหละที่ทำความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมบอกเลยว่าพรรคประชาชนกัมพูชาไม่มีความสามารถในการนำพาประเทศให้ก้าวหน้าไปสู่ความสว่างไสวได้ไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาของประชาชนได้ค่าแรงยังคงต่ำของก็ยังแพงขึ้นทุกวันผมเห็นเด็กอายุ17ปี18ปีหลายคนต้องออกไปใช้แรงงานในต่างประเทศต้องทิ้งการเรียนและชาวกัมพูชาของเรานับล้านก็ต้องออกไปทำงานในประเทศไทยผมรู้สึกเศร้าใจกับชาติของเราจริงๆประเทศของเรานี่มันช่างอยู่ยากอยู่ลำบากเหลือเกินหลายคนต้องอพยพจากลูกจากเมียจากพ่อแม่เพื่อไปหางานทำความคิดเห็นต่อไปนะฮะก็บอกว่านี่หรือที่บอกว่าอัตราการจ้างงาน 99% ความคิดเห็นต่อไปนะฮะมาพูดในเชิงแนวเดียวกับคอมเมนต์ก่อนนะครับโดยบอกว่าอัตราจ้างงาน 99% ของกัมพูชาถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมยังคงมีคนต้องออกไปทำงานที่ประเทศอื่นขอบคุณสันติภาพความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าเขมรย้ายออกไปเวียดนามก็ย้ายเข้ามาฉันถามจริงๆนี่มันความผิดของใครความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าบ้านเราไม่มีงานทำแต่ถึงมีงานทำเงินก็ไม่พอใช้การทำงานอยู่ในกัมพูชาแค่เงินที่จะใช้ในการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ยังไม่มีเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาบอกว่าพวกเราออกไปแล้วพวกเวียดนามก็เข้ามาความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าฮะแล้วที่ลุงคนนั้นบอกว่าพวกเรามีงานทำ 99% น่ะมันคืออะไรหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันจบแล้วแล้วก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนึงมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่า 1% ไงที่ไปทำงานในประเทศอื่นหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าถ้าบอกฉันว่า 30% ไปทำงานที่ประเทศของพวกเขาฉันถึงจะเชื่อถ้าคิดเป็นอัตราส่วนง่ายๆคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับชาวกัมพูชามีประชากรประมาณ18ล้านคนมาทำงานอยู่ในประเทศไทย2ล้านคนนั่นก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่า 20% ของชาวกัมพูชาปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์ในสไตล์กัมพูชากัมพูชานะฮะโดยบอกว่าขอบคุณสันติภาพคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ามันอวสานแล้วความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าชาวเขมรเดินทางเข้าไปทำงานในประเทศไทย 1,000 คนส่วนเวียดนามก็เข้ามาอยู่ในกัมพูชา 100,000 คนความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าขอบคุณสันติภาพที่ผลักดันเขมรออกนอกประเทศความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าประชาชนชาวกัมพูชาของเราคงทำอะไรได้ไม่มากหรอกถ้ารัฐบาลไม่ผลักดันและไม่สนับสนุนความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเด็กๆเขมรไหลออกไปอยู่ประเทศอื่นอย่างต่อเนื่องส่วนคนในประเทศก็มีแต่คนต่างชาติเข้ามาอยู่ต่อไปนี้ชาวกัมพูชาของเราก็คงจะได้แต่ร้องไห้เหมือนกับกบที่อยู่ในกะลาเทน้ำดีออกไปแล้วก็ได้น้ำเน่าเข้ามาแทนความคิดเห็นต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์แตกต่างจากชาวกัมพูชาทั่วไปนะครับโดยบอกว่าขอบคุณประเทศไทยที่ช่วยให้ชาวกัมพูชาของเรายังคงมีงานทำกันอยู่ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขามาคอมเมนต์สั้นๆนะครับบอกว่าขอบคุณความสงบอันนี้ก็คล้ายๆกับขอบคุณสันติภาพนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขามาคอมเมนต์ประชดประชันเหน็บแนมรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของกัมพูชานะครับโดยบอกว่านายเฮงฉันถามจริงๆเถอะไอ้ที่ว่ามีงานทำ 99% น่ะดูแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาพูดถึงเพื่อนรักของเขานะฮะโดยบอกว่าอพยพเวียดนามเข้ามาอยู่ในเขมรแล้วอนาคตเขมรของเราจะเป็นยังไงความคิดเห็นต่อไปนะครับเข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่าทำงานในประเทศน่ะถึงจะมีเงินเดือนแต่มันก็ไม่เพียงพอต่อการจ่ายหนี้สินเอาซะเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับเข้ามาพูดถึงเรื่องเงินเดือนเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวบอกว่าเสียดายความสามารถของชาวกัมพูชาของเราที่กำลังอพยพหลั่งไหลออกนอกประเทศอยู่เรื่อยๆเพราะว่าในประเทศของตัวเองการที่จะหางานทำให้มีเงินเดือนดีๆให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายของลูกหลานเลี้ยงดูพ่อแม่มันช่างไม่มีโอกาสเป็นไปได้เอาซะเลยความคิดเห็นต่อไปมาขอบคุณสันติภาพอีกคนหนึ่งนะครับแอดขออนุญาตข้ามขอบคุณสันติภาพไปกันแล้วกันนะคุณผู้ชมมีเยอะจริงๆฮะขอบคุณสันติภาพเนี่ยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเข้ามาประชดประชันเหน็บแนมรัฐมนตรีของประเทศตัวเองอีกคนนึงนะครับโดยบอกว่าเขมรของเราน่ะเหรอมีงานทำแค่ 5% ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสิ่งนี้พิสูจน์ได้เห็นได้ชัดว่าในกัมพูชาของเราการจ้างแรงงานและการขยายตัวของเศรษฐกิจของเรายังคงจำกัดหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าทุกวันนี้ทั้งโรงงานและการก่อสร้างกำลังปิดตัวลงทุกวันและสุดท้ายแรงงานก็ต้องวิ่งออกไปทำงานต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆความคิดเห็นต่อไปเข้ามาสัพยอกประเทศของตัวเองนะครับโดยบอกว่า ฉันยิ่งดูฉันยิ่งรู้สึกสนุกสนานคนของประเทศของฉันต้องไปทำงานในประเทศของคนอื่นสันติภาพนี่จุกคอฉันเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าพอเขมรออกไปเวียดนามก็เข้ามาแผ่นดินของเรากำลังจะกลายเป็นของคนเวียดนามอยู่แล้วไม่ได้แตกต่างอะไรกับขแมรกรอมเลยฉันเชื่อว่าทางเวียดนามคงคำนวณไว้แล้วเป็นอย่างดีว่าถ้าทำอย่างนี้ก็จะได้แผ่นดินของกัมพูชาความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสงสัยประเทศของเราจะมีผู้นำที่ดีมากเกินไปผู้คนก็เลยพากันหลั่งไหลออกไปทำงานนอกประเทศกันหมดความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าขอบคุณสันติภาพจบแล้วทั้งเขาทั้งเรา bye bye ความคิดเห็นต่อไปนะชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า <laughs> เป็นไงเลือกผู้นำได้คนดีเข้ามา ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าแผ่นดินของเขมรของเรายกให้เวียดนามไปซะมันง่ายดีไม่ต้องคิดมากอย่างที่แอดได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ามีความคิดเห็นว่าขอบคุณสันติภาพแล้วก็พูดเรื่องของอัตราการจ้างงาน 99% เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแต่แอดไม่ได้อ่านให้ฟังนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นแบบซ้ำๆแล้วก็สั้นๆแอดก็เลยขออนุญาตข้ามไปนะครับการที่มีแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราในตำแหน่งงานที่ชาวไทยของเราไม่ชื่นชอบที่จะทำกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานในโรงงานงานบริการต่างๆที่เป็นงานหนักที่คนไทยเราไม่ค่อยจะทำกันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราเหมือนกันแต่นอกจากเรื่องของการได้แรงงานมาทำงานในภาคอุตสาหกรรมต่างๆนั้นสิ่งที่จะตามมาที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้และปฏิเสธไม่ได้ก็คือปัญหาในเรื่องของสังคมและการควบคุมแรงงานรวมไปถึงเรื่องของทุนสีเทาต่างๆด้วยนะครับเพราะชาวกัมพูชาหลายๆคนที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วไม่อยากกลับไปประเทศของตัวเองพอหนังสือเดินทางหมดแทนที่จะกลับไปต่อหนังสือเดินทางในประเทศของตัวเองก็เลือกที่จะอยู่แบบผิดกฎหมายต่อไปในประเทศไทยของเราปัญหานี้ทางรัฐบาลกัมพูชาทราบดีครับพยายามที่จะเจรจากับภาครัฐของไทยเพื่อให้ชาวกัมพูชาสามารถต่อหนังสือเดินทางของกัมพูชาภายในประเทศไทยของเราได้นะครับแต่เรื่องนี้แอดยังไม่เห็นข้อสรุปว่าทางการไทยของเรายินยอมหรือไม่นะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ